สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมนะครับ จากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับผมแซมอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับผมจะมาอัปเดตนิดนึงในส่วนของราคานะครับ ราคาเมื่อวานประกาศมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม กลุ่มรถ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า ตอนนี้ที่ราคาที่แซมเคยแจ้งไปรถเกรด A ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ติดจองทุกคันแล้วนะครับผมตอนนี้นะ รถปี สิบเก้า ที่เป็นกลุ่ม สองจุดสี่ อี ธรรมดา ที่ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท รถเกรด A ไม่มีรถแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขไมล์เท่าไหร่เลย มีหลังคาหรือไม่มีหลังคาแคลิบอยติดทุกคันแล้วนะครับผมรวมไปถึงกลุ่ม อัลติสด้วยนะครับผมที่จะมีบางคันที่ยังมีอยู่ อย่างคันนี้ยังว่างอยู่นะครับผมคันนี้นะ คันนี้ปี ยี่สิบ นะครับผมเลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตร คันนี้นะ ปี ยี่สิบ ภายในเป็น ทูโทนนะครับ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ตัว G นะครับ คันนี้ราคาอยู่ สี่แสน ถ้าจะไม่ผิด สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท โดยประมาณนี้นะ คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ ถ้าเป็นกลุ่มอัลติสนี่ก็ติดบุ๊กนะครับผม นี่ก็ติดบุ๊กนะครับผม ส่วนกลุ่มแคปโครงส้ม ไม่แน่ใจว่าจะมีเข้ามาเพิ่มเติมอีกไหมนะครับ ตัวนี้นะ ราคารถเกรด A อยู่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันสิบหก นะ ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับว่าจะมีเข้ามาปลายเดือนนี้อีกไหมนะครับผม ถ้าลูกค้าสนใจในส่วนของ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ตอนนี้แซมต้องบอกว่าจะมีเป็นรุ่น E Plus ปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับผม เดี๋ยวแซมพาไปดูไปไล่เลขทะเบียนกัน ไล่ไล่เลขไมล์กันนะครับผม แซม list ไว้แล้วนะ กลุ่ม E Plus ปี ยี่สิบ นะครับ เป็นกลุ่มสีขาว ถ้าลูกค้าสนใจเป็น สี่ ประตูออโต้ ซึ่งราคามาแล้วเช่นกันนะครับ รถเกรด A จะอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไมล์ที่แซมเห็นก็คือไมล์อยู่ หนึ่งแสน ขึ้นทุกคันแล้วนะครับผมนะ ไมล์หลักหมื่นไปหมดแล้วนะครับผมมาดูรถที่เข้ามาใหม่นะครับผม ก็จะเป็นกลุ่มตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะ นี่เข้ามาเพิ่มดีกว่า ซึ่งมันเคยเข้ามาแล้วประมาณ สิบ คันไปหมด นี่ นี่นะครับ เป็นหมูป่าปี สองพันยี่สิบ แบบนี้เข้ามาเพิ่มเติมนะ ที่โกดังเทพารักษ์เข้ามาอยู่ ห้า คันนะ นี่ห้าคันนี้นะ เนี่ยน้อง inspector เนี่ยกำลังตรวจ เหมือนเดิมต้องรอราคาอีกเป็นล็อตหน้านะ เนี่ยกลุ่มนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะ ปี สองพันยี่สิบ เดี๋ยวแซมดูปีให้อีกทีนึงว่าเป็นปีอะไรเนาะ เดี๋ยวขอลองเปิดตัวอย่างก่อนนะครับ ว่าเป็นปีอะไรนะ อ่าขอลองดูนิดนึงก่อน เดี๋ยวดูเบลเลยก็ได้ โอ้ปียี่สิบสองปีใหม่ ปียี่สิบสองปีใหม่ซึ่งก่อนนี้เนี่ยปียี่สิบเข้ามาแล้วราคาอยู่สองเก้าเก้านี่นี่ปียี่สิบสองราคาน่าสามกลางแน่เลยเนี่ยเข้ามาเนี่ยนะครับเนี่ย เพิ่งเข้ามาเลยเมื่อคืนนะครับผม เนี่ย เดี๋ยวลองดูคันนี้ก็ได้เลขไมล์ก่อนเท่าไหร่น้องเขาตรวจรถอยู่นะครับ มาดูนิดนึง คันนี้ไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันนะสำหรับคันนี้นะปียี่สิบสองนะ นี่เนี่ยไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันนะอันนี้น่าจะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะพอดูจากกรอบป้างกรอบป้ายอ่ะลองดูก่อนไมล์เท่าไหร่ นะครับ รถล็อกละไม่เป็นไรนะ พอเขาตรวจเสร็จเขาก็จะล็อกแบบนี้แหละนะครับผมดูคันนี้ อ่าคันนี้เปิดได้ คันนี้ไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันกิโลเมตรนะครับ ปียี่สิบสองราคาน่าจะอยู่ที่สามกลางแน่ๆเลยนะครับผม เดี๋ยวค่อยรอดูกันอีกทีรอดูราคาอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวคลิปนี้แซนจะพาไปดูกลุ่ม E Plus กับกลุ่ม โฟร์ wheel เกียร์ธรรมดา สองจุดแปด นะครับผมปี ยี่สิบ ราคาก็ออกมาแล้วเช่นกันนะครับรถเกรด A ราคาอยู่ หกเก้าเก้า นะเดี๋ยวแซมพาไปดูคันที่แซมคัดไว้แล้วนะ ประมาณสองคัน นะครับผมเดี๋ยวไล่ตั้งแต่ ล็อตแรกๆก่อนเลยละกันนะ ที่ มีจอดอยู่อะไรบ้างนะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวช่วงบ่ายจะเข้าไปที่บางนาอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้แซมอยู่ ที่เทพารักษ์นะครับผมเนี่ย แคมรี่เช่นกันเข้ามาใหม่ก็ติดจองไปหมดก็คือตอนนี้ เมื่อวานราคามาปุ๊บเนี่ยภายในสิบนาที จองกันเยอะมากนะครับ เยอะมากมาเริ่มคันนี้ก่อนคันนี้ว่างอยู่ นะครับ เอ็น เอ็กซ์ สามร้อย ปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพัน ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้ยังว่างอยู่นะครับ Lexus คันนี้นะ เอ็น เอ็กซ์ สามร้อย เอช ฮ่องกง นะนี่ยังว่างอยู่นี่ก็ติดแล้วนะครับผม นี่ก็เพิ่งติดไปเมื่อวานนะครับ Camry Hybrid สองจุดห้า Hybrid Premium ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทติดจองไปแล้วนะครับผม นี่นะ แล้วก็กลุ่ม ตัวนี้นี่จะเป็น E Plus ที่แซมบอกนะจะมีสีบอลเงินไม่กี่คันหลักๆจะเป็นสีขาว ซึ่งตอนนี้ถ้าลูกค้าสนใจ ต้องดูเป็นกลุ่มนี้แล้วนะครับสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้รุ่น E Plus ที่แซมบอกนะครับผม ตัวนี้นะ อย่างคันเนี้ยเลขไมล์ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคันนี้ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะ ราคามันจะเริ่มต้นอยู่ห้ากลางๆจนถึงเกรด A คือ ห้าหกเก้า นะครับผมนะ มิว เอ็กซ์ ตอนนี้ก็ book ไปหมดแล้วนะครับผม อ่าอย่างคันนี้ขับสี่ โฟร์ wheel ปี สองพันยี่สิบ นะครับผมเดี๋ยวดูก่อน สองหนึ่ง แปดสาม นะครับ คันนี้ติด book แล้วนะครับผมคันนี้ติด book แล้วนะครับผมผ่านนะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์อยู่นะครับสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบหก เลขไมล์ รู้สึกจะอยู่ สองแสนสองหมื่น ไมล์เข้มแต่รถสวยนะครับราคาสองเจ็ดเก้านะครับ อันนี้ก็ติด book เช่นกันครับไฮบริดปี ยี่สิบสอง นะครับ นี้ขับสี่ครับคันนี้ขับสี่นะครับสองสองเจ็ดเก้าคันนี้เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะคันนี้ เนี่ยคันนี้แซมยังไม่ได้ดูราคาเลยว่าเท่าไหร่ <coughs> เป็นตัวปี สองพันสิบเก้า ไม่แน่ใจว่าติดแล้วหรือยังนะล็อกโคนะครับผม นี่ รถตู้ตอนนี้ราคานะครับเริ่มต้นอยู่เก้ากลางๆนะปี ยี่สิบ จนถึงรถเกรด A คือ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะ ใครสนใจก็ลองทักมาหาแซมได้ได้นะเดี๋ยวแจ้งรายละเอียดอีกทีนึงนะเดี๋ยวจะมีเข้ามาเรื่อยๆลูกค้าถามหาหน้ายาวเกียร์ออโต้เยอะมากๆตอนนี้ไม่มีรถเลยนะครับหน้ายาวเกียร์ออโต้มีแต่เกียร์ธรรมดาแบบนี้นะกลุ่มพวกนี้ นะครับผม นี่ นี่ก็อีกคันนึง นะครับผมตัวนี้เก้าสามสี่สองดูก่อนสิ เก้าสามสี่สองคันนี้เลขไมล์อยู่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะสำหรับคันนี้นะ เราจะมีจอดหลบอยู่สองคันตรงหัวมุมเนี่ยท้ายโกดังสุดนะครับ มาดูก่อน ก็ คันขวามือของแซมคันสีบอลเงินสามหนึ่งเก้าเจ็ดคันนี้ติด book ไปแล้วนะครับ โฟร์ wheel ไมล์แสนหกคันนี้ติด book แล้วคันนี้ไมล์แสนหก แสนหกหมื่นหกพันราคาหกแปดเก้านะ ติด book แล้วแต่ว่าคันนี้ขับสองยังว่างอยู่นะครับผมคันนี้ยังว่างอยู่ คันนี้ไมล์อยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับคันนี้นะ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับคันนี้ยังว่างอยู่ e พัทนะครับผม ตอนนี้รถตู้เยอะมากนะครับเข้ามาเยอะจริงๆแล้วเดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกเรื่อยๆแน่นอนรถสำหรับรถตู้นะครับใครเป็น เอฟ ซี ของกลุ่มรถตู้หน้ายาว รอเลยนะครับมาแน่เนี่ยทั้งแถบเนี่ยรถตู้หมดเลย นะครับนี่รถตู้หมดเรียบเลยนะครับกลุ่มรถตู้ เห็นไหมครับจอดเยอะมากนะครับผม แล้วก็กลุ่มเนี่ยหมูป่าที่เข้ามาก่อนที่แซมบอกตอนต้นคลิปเนี่ยปียี่สิบจะเป็นล็อตแบบนี้นะปียี่สิบแบบนี้นะ แซมถ่ายไว้แล้วคันหนึ่งนะครับกทเจ็ดสามศูนย์สามคันนี้ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน หรือ ห้าพัน เนี่ยแหละประมาณนี้นะเลขไมล์ สองแสนสองหมื่น นะแต่รถสวยคันนี้รถสวยนะครับผมนี่นะ มาคันนี้ขับสี่นะครับผม คันนี้เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะ สองสองเจ็ดสี่ขับสี่ โฟร์ wheel นะครับผม แล้วก็ คันที่แซมล็อกไว้เลยคือคันนี้นะครับผมสองสองศูนย์ห้าคันนี้บอกเลยรถสวยมาก ใครอยากได้รูปคันนี้หรืออยากได้คลิปโทรมาเลยนะครับ โฟร์ wheel สองจุดแปด เกียร์ธรรมดาเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน กิโลเมตรคันนี้สวยเลย สวยจริงนะราคาหกเก้าเก้าคันนี้แซมถ่ายไว้แล้วหกเก้าเก้านะ ดูให้ไม่เชื่อดูคัสซีไหม สวยจริงครับคันนี้บอกเลยนะครับผม นี่นะ หกเก้าเก้านะคันนี้นะครับผม คันนี้เป็น E พัทนะราคาห้าหกเก้านะครับไมล์ เก้าหมื่น ไอ้ไมล์ เก้าหมื่น หรือ หกหมื่น นี่แหละนะครับผมส่วนคันนี้ก็สวยครับผมคันนี้ไมล์อยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน รถเกรด A เหมือนกันแซมก็ถ่ายไว้แล้วนะราคาหกเก้าเก้านะสำหรับคันนี้นะ ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน โฟร์ wheel นะครับผม ต่อมาคันนี้ E พัทนะครับผม E พัท ขับสอง ดูก่อน คันนี้เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะคันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับผม ใครสนใจคันไหนแคปมานะเดี๋ยวแซมหารูปให้ นะครับผม ต่อมาคันนี้สองสามสามหนึ่ง ขอดูก่อน มีไหม สองสามสามหนึ่ง คันนี้เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับเป็น E Plus Auto ขับสองนะ ต่อมาคันนี้สองสองเก้าสาม เลขไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน นะคันนี้นะ สองสองหกหนึ่งคันนี้เป็นขับอะไรขับสองนะครับสองสองหกหนึ่ง อ๋อเป็นขับสี่โทษทีครับไมล์อยู่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคันนี้ขับสี่ นะครับแล้วก็สองสี่ศูนย์ห้า สองสี่ศูนย์ห้า สองสี่ศูนย์ห้าคันนี้เป็น E พัทนะครับผมเลขไมล์ สองแสนแปดพัน นะ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูอีกช่องหนึ่งแล้วก็จะมีสี่ประตูตัวเตี้ย เกียร์ธรรมดาที่ราคาน่าสนใจนะครับ คันนี้เลยจอดขวางซะแล้วนี่ คันนี้รถสวยนะครับเจ็ดแปดสี่สี่เลขไมล์อยู่ที่ สองแสน นะแต่ราคาดีครับ สามแสนหกหมื่นเจ็ดพัน นะคันนี้ สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า นะครับผม นี่นะตัวเตี้ยตัว E นะ สองจุดสี่ E ด้วยคันนี้เลขไมล์ สองแสนสองหมื่น แต่ราคา สามแสนหกหมื่นเจ็ดพัน นะคันนี้ ใครสนใจก็โทรมานะ นะครับผม มา ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะ นี่เดี๋ยวพาไปดู ด้านล่างดีกว่านะครับผมด้านล่างนะ ร้อนแล้วนี่ก็เพิ่งสิบโมงเองร้อนแล้วร้อนไวมาก นะครับผม เนี่ย นี่ก็เพิ่งเอารถมาส่งนะครับไปปรับสภาพมากำลังตรวจเช็คอยู่นะครับผมนี่นะ มา เนี่ยรถตู้เยอะจริงๆเยอะมาก นะครับผม มา เดี๋ยวไล่ดูมันติดลูกค้าอยู่เนาะเดี๋ยวเราก็ ค่อยๆไล่ไปทีละคันสองคันนะครับผม มา มาเดี๋ยวเริ่มจากคันนี้เลยละกันสองสี่ห้าสามตัว E พัทเนาะสองสี่ห้าสาม เดี๋ยวดูก่อน สองสี่ห้าสาม คันนี้ขายแล้วไม่เจอราคาละมาเจอคันนี้ดีกว่าสองสามห้าสามคันนี้สองสามห้าสามนะครับ E พัทอยู่ เดี๋ยวนะ สองสามห้าสามอันนี้แซมไม่เจอราคาไม่เป็นไรนะอ่ะเจอแล้วสองสี่ห้าสามคันนี้เจอแล้ว คันนี้ราคาอยู่เออเลขไมล์สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันกิโลเมตรนะคันนี้นะ สองเก้าศูนย์หนึ่ง อันนี้ติดจองนะครับผมอันนี้ติดจองแล้ว สองสี่ศูนย์ห้าคันนี้บอกเลยรถสวยนะครับสองสี่ศูนย์ห้า เป็นตัว สองจุดสี่ E พัทเกียร์ออโต้คันนี้รถสวยนะสองสี่ศูนย์ห้า คันนี้เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวนะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันนะคันนี้รถสวยแซมถ่ายรูปไว้แล้วนะคันนี้สวย E พัทคันนี้ก็ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะ คันนี้รถสวยเลยนะครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับผม สองหนึ่งแปดสี่ สองหนึ่งแปดสี่คันนี้ ยังไม่เห็นเลขไมล์นะไม่เป็นไรนะ คันนี้ก็สวยครับสองสามศูนย์หนึ่งเป็นสีบอลเงินแล้วนะคันนี้สองสามศูนย์หนึ่งคันนี้รถสวยเลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน นะคันนี้รถสวยนะ นี่นะ สองสามศูนย์สอง ดูก่อน สองสามศูนย์สอง คันนี้แซมยังไม่เห็นราคาเลขไมล์เลยสองสามศูนย์สองนะครับไม่เป็นไร นะ ผ่านก่อนนะครับผมโครงส้มรอนิดนึงนะครับโครงส้มรอนิดนึงนะครับผม สองสี่หกหนึ่งคันนี้เป็น โฟร์ wheel นะครับผม เลขไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ต่อมาคันนี้ก็ โฟร์ wheel ครับผม คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะแต่แซมดูแล้วคันนี้ ไม่ค่อยสวยนะครับผมนะผ่านดีกว่านะครับ ต่อมาสองสามเจ็ดหนึ่ง คันนี้เป็น E plus นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะ กลุ่มโครงส้มติดจอหมดแล้วนะครับผมนะ แล้วก็ซ้ายมือนี่ก็จะมี คันที่แซมเพิ่งจองไปเมื่อวานเหมือนกันนะครับจากลูกค้า เป็น Smart Cab ไมล์ เก้าหมื่น รถสวยมาก ติดจองไปแล้ว หมดแล้ว นะเดี๋ยวดูคันนี้ก่อน สองสามศูนย์เจ็ด คันนี้สองสามศูนย์เจ็ด ไอ้สองสามห้าเจ็ด สองสามห้าเจ็ดคันนี้เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรนะสองสามห้าเจ็ด หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร นะครับ หมดหมดแล้วนะ นี่คันนี้ลูกค้าแซมเพิ่งจองมานะ Smart Cab ไมล์ เก้าหมื่น ราคาสามสี่เก้านะครับเพิ่งจองไป ต่อมาคันนี้สองสามเจ็ดห้า สองสามเจ็ดห้า เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับ ต่อมาคันนี้ สองสามแปดเจ็ด เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็น E Plus นะครับ แล้วก็คันสุดท้ายเป็น โฟร์ wheel สองสองศูนย์สอง โฟร์ wheel นะครับ ดูก่อนเลขไมล์เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตร หมดแล้วนะครับผมก็ย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นกลุ่ม โฟร์ wheel รถเกรด A จะราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นกลุ่ม สองจุดสี่ E Plus เกียร์ออโต้ขับ สอง รถเกรด A ราคาอยู่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนี่เป็นราคาอัปเดตล่าสุด ของล่าสุดวันนี้เลยนะครับผม สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า หมดแล้วนะครับ สต็อกทั้งไม่ว่าจะเป็นโกดังเทพารักษ์หรือที่โกดังบางนาหมดแล้วนะครับ ต้องเป็นปี ยี่สิบ ตัว E Plus นะครับ ตอนนี้ถ้าลูกค้าสนใจก็ราคาตามที่แซมได้แจ้งเอาไว้ นะครับผมใครสนใจคันไหนแคปหน้าจอมาบอกทะเบียนมาเดี๋ยวแซมส่งรูปให้นะ ประมาณนี้นะ คลิปนี้ที่เทพารักษ์นะครับผมก็มาให้ดู ภาพรวมๆมารีวิวราคาล่าสุดที่สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้คือ บอกเลยว่า แข่งแย่งกันไม่ว่าจะเป็นฝั่ง retail หรือไม่ก็ฝั่ง fleet ฝั่งพ่อค้าเนาะมันเร็วจริงๆ เมื่อวานราคาออกไม่ถึง สิบ นาทีครับ เรียบร้อยทั้งลานแล้ว นะครับผม นี่นะ ก็ยินดีกับคุณลูกค้าที่จองทันนะครับ แล้วก็ ขออภัยกับคุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่จองไม่ทันเช่นกันนะครับผม หวังว่าเราจะได้เจอกันเร็ว ๆ นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้แซมด้วย กดกระดิ่งให้แซมด้วยนะ โอเคครับ คลิปนี้ไปแล้วทุกคนนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ